รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เกมค่าย evo play ก็ไม่รู้ว่าเกมอะไร จาก Dafabet โดย Max Covid ยี่สิบ ก็ต้องลองดู เกมค่ายนี้แปลกๆอ่ะ แปลกมากอ่ะ เกือบทุกเกมเลย ลองดูครับ รับชมได้เลย
อะไรเนี่ย
Greed and thirst for power.
อลังการมาก ไปเป็นห้าบาทก่อนเลย เกม evo play จ่ายโคตรถูก เสียงอยู่ไหนล่ะ ไป การล้างแตกมากครับ ไม่รู้ยังไงเกมนี้ ไม่เคยเล่นเลยครับ ได้ยิน มันจะฟรีเกมเลย มันก็ปาเป็นร้อยแล้วครับ ยิงแล้ว ลองเสียงเพลงให้ครับเสียงดังไป เจอบอสแล้ว ตายครับบอสตาย อ๋อไม่ใช่บอสนี่หว่า ไม่สองบาท นี่ครับบอสมาแล้ว ผมจะปา คืออะไร บอสตายไหมบอสตายครับ บอสตายแล้ว บอสเราตายบอสตาย โอ้ เจ็บจิ๋วเลย เกมอลังการมากเลย สุดยอดเลยอะ เราก็เกือบ มันคืออะไรอะ ตอนนี้ได้ตังค์มาครับ อืม อืม คืองงมากได้ห้าร้อย
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ คือไม่รู้ว่ามันยังไงงงมากเลยอะ สวัสดีครับ รับชมความบันเทิงนะครับ